ตัวอะไรอะไททันวะ จัดไปครับ โดนมั้งเหรอวะเฮ้ย ฟาบ เฮ้ยเรียบร้อย จัดไปครับ ดูดิดูผลงานดิ ฟาบเซฟหายตัวก่อนครับ ซึบลวงดิมันจะบนหัวไงเกาะมันเกาะหน้าหลังไง ส่งไปส่งให้ไป Delivery ถึงตัว <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู Ravager ใช้ Blast กันโอ้โหแต่ว่าเป็น Neon Blast ด้วยนี่เลยโคตรเท่เป็นอาวุธจากทรอน <laughs> ไม่ใช่สิ Neon Blast ตัวนี้ครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สาม damage อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ครับผมยิงที่ระยะหกร้อยเมตร reload ห้าวินาทีและตัวพิเศษครับ limited เนี่ยบวกความเสียหายเพิ่มขึ้นให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเยอะนะโดยใช้คู่กับ Ravager ห้ากระบอกเลยสำหรับความเชี่ยวชาญก็ต้องเป็น damage dealer นะครับผมนี่ไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Ravager ใช้ Neon Blast เนี่ยลงสนามกันดีกว่ามันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะห้ากระบอกเลยนะหัวร้อนแน่ๆไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย เฮ้ยจะรอดหรอวะแบบนี้อ่ะลองดูครับผมถ้าเกิดตึกมันจะเข้าไปถึงไหมลองดูครับ ลองดูดิจะโดนไหมเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโดนล็อกเลยเอาไปอีกครับ ซึบอ๋อเข้าไปทีละหน่อยโอ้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 ยซีเรียสอะไรเนี่ย ฟับ อ่าค่อยๆเข้าครับค่อยๆกินเนื้อค่อยๆกินเข้าไป จะเอาว่างั้นเรียบร้อยนี่นี่บักโจ๊กบักโจ๊กนี่ครับเจาะโล่เลยครับ อ้าว อ๋อคือระยะอยู่นี่ว่า เอาไปครับผมเจาะโล่ค้างไว้อยู่นะ ฟึบเรียบร้อยไปอีกคนหนึ่งอ่ะเฮ้ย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  เสร็จว่าเสร็จว่าเอาไม่เสร็จก็ต้องจัดการซ้ำครับดูดีว่าอยู่หลังตึกสูงๆเลยนะ เฮ้ยไม่ได้เหรอวะ โอเคครับแอบก่อน อ๋อ น่าน่าน่าเอาไปครับบักโจ๊กครับ แฟบเอาไปคู่เลย <laughs> เจาะโล่ครับเฮ้ย หืม เฮ้ยตัวอะไรมาวะ อันนี้ไงโดนเลยโดนเลยบ้าล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วลูก หายตัวครับ <laughs> ทำไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอหายตัวก่อนแล้ว เนี่ยสิบสิบสี่เหลืออยู่ข้างละสี่คนอ่ะ โอเค แล้วคือเพื่อนเราไปไหนหมดนะเฮ้ยอยู่นี่ นะเราจะต้อง ยังไงดีวะเนี่ย โอเคครับตัวนู้นครับ ยิงไปยานแม่จะมาไหม ฟืบเศษยานแม่ซ้ำครับ โอ้โหโดนล็อกดีครับโดนล็อกดีครับมายังตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ จัดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยไททันเหรอดูดิดูผลงานปุ๊บเสร็จครับผม godlike กันไปกิ๊กริ้ว <laughs> เฮ้ยดูนี่ครับ จัด นั่นไงไททันมาเหรอ ฟืบล่วงไปคนหนึ่งเฮ้ยไออาวุธอันนี้มันดูดี <laughs> โอ้ยโอ้ยบลายหมดเลยบลายหมดเลย ตัวนี้ครับแฟบห้ากระบอกนะจ๊ะหายตัวครับโหโจ๊กแอบโจ๊กแอบครับ เฮ้ยจะไหวเปล่าวะ ลองดูครับนั่นไงเฮ้ยมันมาอีกทีแล้วปุ๊บล่วงหรือวิ่งรีเจนครับผม งิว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  โอ้โอ ไปคนนึงเฮ้ยเลือดเลือดยานแม่ว่ะมันโดนยานแม่ว่ะอือหืออือหือหายตัวก่อน ไม่ไหวซีซาร์เลยซีซาร์เลย โอ้ยไล่ตังเว้ยเฮ้ย โอ้โดนระเบิดอีกดีนะปืนไม่แตกอะ ตัวอะไรอะไททันวะ จัดไปครับ โดนมั้งเหรอวะเฮ้ย สิบห้าเท่าแล้วสุดยอด ไปเพื่อนไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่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 จัดครับอ้าวหายตัว มูลูเมดีอย่างเงี้ยเอาหายตัวบ้างครับ เฮ้ยมังกร no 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 เดี๋ยวก่อนมังกรเดี๋ยวก่อนเจาะโล่จ้า ไปครับ โดนวะวะฟาบ เฮ้ยเรียบร้อยว้าวเกือบเกือบ นี่ไงนี่ไงอันนี้ครับผมเข้าระยะระยังขอแค่ร้อยเมตรเท่านั้นครับ เจาะโล่ป่ะไม่เจาะว่ะ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง จัดไปครับ ดูดิดูผลงานดิ ฟาบเซฟสิบเจ็ดนำแล้วเอ้ยโอ้ยสวยเลยสวยเลยเพื่อนเพ่นแล้วครับเพ่นแล้วครับ โอ้โหมันตามเฮ้ยอย่ายิงหนูเอายันแม่มาฝาก <laughs> ว้าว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  เสร็จป่ะเสร็จป่ะเรียบร้อยไป อุ้ย รอดว่ะโอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไง จัดไปครับ อะไรเย็นดีเย็นดีฟึบเสร็จดูวิ่งรีเจนครับผมหายตัวก่อน ว้านำแล้วนำแล้วนี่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 เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะนี่นี่ครับนี่ครับฟึบ ติดหมดเลยนั่นไง แหม จะเอาจะเอา หือหือจะเอาเฮ้ยใครสิทธิ์เหรอใครสิทธิ์เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไม่ได้เพื่อน โอเคตัวนี้นะ ไม่ถึงว่ะโอเคแล้วแอบก่อนครับ ไป ฟึบ โอ้โหลงหวบลงเอาไปอีกครับ โอ้โหมันมันมาแหมมันมันหัวร้อนมันหัวร้อนแอบก่อนครับ อือหือ เดี๋ยวก่อนดิหายตัวก่อนครับ เฮ้ยมันมีตาทิพย์เหรอเอาไปดิ ซึบนี่ไงนี่ไงสองหนึ่งครับเอาตัวไกลๆดีกว่าเฮ้ยไกลไป ยิงไหมครับ โอ้ยเพื่อนโอ้ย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 เออแอบได้แอบได้ครับ จัดไปอีก นี่ไงนำแล้วไงกึกกรึ้วอุ้ยครึ่งหลอด เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตัวข้างหลังด้วยกันครับเฮ้ยตัวข้างหน้าก็ได้ ไปเฮ้ยตลบหลังมา เดี๋ยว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  โอ้โหเสร็จเลยอ่ะเสร็จเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองไม่ทันแล้วล่ะจ้ะหายตัวก่อนอุ้ยไม่ได้ <laughs> Ravager จ้าหายตัวก่อนนี่นี่นี่ครับไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเราจะต้อง ยิงใครดีนี่ไงอันนี้คืออยู่ใกล้สุดแล้วนะโอเคครับใกล้ใกล้ละใกล้ละใกล้ละสกายร้อนแน่ๆ ฟาบ โอ้ไอตัวนี้ครับเฮ้ย ไอนี่เหรออะไรวะ เชลหรือว่าเทลเบอร์เนอร์วะฟึบ ว้าว จัดการไหมครับฟาบลวง <laughs> เอาไปอีกครับ ซึบ เฮ้ยโดดได้อะไรเนี่ยเชลครับ ก็ต้องโดดแหมต้องโดนดิซ่าจังเลยนะครับ อุ้ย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 อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยไปครับลองดู ฟาบอ้าว เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอต้องโดนดิวะอย่างเงี้ยเอ้าเฮ้ยเทสโอ้โหซวยแล้ว อันเนี้ยซวยจริงๆครับ ฟาบ อ้าวอ้าวเฮ้ยแต่ด่านแบบนี้เล่นอาวุธนี้ยากนะเพราะว่ามันอยู่ในอุโมงค์กันไง เออ ยิงไปก็ติดยิงไปก็ติดเนี่ย ไปครับไปตัวไกลตัวข้างนอกดีกว่า ตัวนี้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  โอเคอะไรวะเนี่ยไครซิสเหรอ เจาะโล่ครับ ตัวอะไรไม่รู้ ปึ๊บเสร็จเลยวู้ว้าไปไปไปเลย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 ดักแดกดักแดกดักแดก ตัวนี้ครับบินไปเลย ซึม เฮ้ยขอเทสครับจัดอีกครับ ฟืบ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไปอีกเอาไปอีก ฟาบเอาไปอีก เร็วหูมาแล้วยานแม่มาแล้วครับ หายตัวก่อนครับ ซึบลวงดิมันจะบนหัวไงเกาะมันเกาะหน้าหลังไง ว้าดีดีดี <laughs> ไปครับผมลุยกันเฮ้ยไปหมดแล้วเหรอไปหมดแล้วเหรอมีบักโจ๊กดิ หายตัวครับ โอเค ว้าแต่ว่ายิงในอุโมงค์ไม่ได้เออ เพราะว่ามันติดผนังติดเพดานหมดเลยว่ะโอเคครับเราไปฝั่งนี้มั่ง แยกแยกย้ายแยกย้ายเฮ้ยมาแล้ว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 ดาบครับ เจาะโล่เลยครับ เสร็จป่ะ ฟาบโอ้โหใกล้เลยใกล้จะจบเลยใกล้จะจบเลยกันนะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะนี่ครับ ไปเอาไปกินครับ สูบเสร็จ ไปคู่ป่ะเอาไม่ใช่ดิหายตัวก่อนครับ โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วคอนดอร์ครับ ฟาบเรียบร้อยแตกเจาะโล่ครับ ห้ากระบอกอะเอานี่เฮ้ยแหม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 เอาไปก่อนเลยใครไม่รู้ล่ะ <laughs> ใกล้จะหมด skill แล้ว ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรหายตัววะ ตัวอะไรวะเฮ้ยครับ เฮ้ย Ravager ว่ะ เฮ้ ชึบป่ะชึบป่ะไม่ได้ไม่ได้ครับเอาไปก่อนอ้าวไม่ถึงอีก เอาตัวไกลๆก็ได้ตัวไกลๆก็ได้ครับ ไปครับลองดู เฮ้ยโดนล็อก ฟึบ โอ้โหแทบหมดแทบหมด ยางยางยางเร็วเอาไปอีกครับหายตัว ว้าอ้าว ถูกทำลายอะไรเนี่ย โอเคตัวนี้ครับเฮ้ยหายตัวเหรอ เฮ้ย Ravager ว่ะ ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลย นะ โอเค โอ้ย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 ตัวนู้นครับเอาไปครับ ฟาบ หุยหุยอึดถึกทนตัวอะไรวะเนี่ย ชึบนะลงมาทีละนิดทีละหน่อยเอาไปดิ ของพี่แหละฟาบเสร็จพี่โอ้โห เฮ้ยนี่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 เฮ้ยอยู่ใกล้อยู่มันอยู่ข้างล่างเว้ย ไอตัวนู้นตัวนู้นนู้นนู้นเออเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่ก็ต้องโดนดิไททันแน่ๆฟาบ ว้าว อ๋อไททันบุเซริแยครับ อุ้ยมันเล่นเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราแอบอยู่ข้างหลังครับ นี่แหละนี่แหละแอบอยู่ข้างหลังนี่แหละ โอเคเอาไปก่อนเลยครับ เพิ่งโดดสิเราอ่ะนี่ไงนี่ไงหายตัวครับ ไม่ได้แอมพี่หรอกจ้าฟึบล็อกขาป่ะล็อกป่ะ เฮ้ยแทบหมดแทบหมดอ้าว assist ปะโถเฮ้ยมาถึงนี่ตัวอะไร ไม่ได้ไม่ได้ครับเจาะโล่ได้ไหม ฟึบโอ้โหล่วงเลยเจอ Striker ดิ <laughs> เฮ้ยเสาหายเสาหายเสาหาย เฮ้ยลุกครับเอาไปก่อนเลยลุก ดูเป็นไงมั่งฟุบ ได้อยู่นะได้อยู่นะ แฟบ อ้าวเสร็จกันหมดกันเฮ้ยใครซีเดอใครซีเดอ เราหายตัวก่อนนะเฮ้ยต้องต้องเอาเสาแล้วเพื่อนเฮ้ยอันนี้ครับ ตัวอะไรเนี่ย ฟืบโอ้โหแทบหมดจ้า ว้าว เรียบร้อยกิ้วคริ้วกิ้วคริ้ว โอ้ยโอ้ยเสร็จเลยเสร็จเลย หายตัวครับ เสร็จพี่อีกคนนึงอุ้ยใกล้เชียว <laughs> โอ้ my god โอ้ my god no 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 ไปยิงเพื่อนนู่นไปยิงเพื่อนนู่นเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาไปก่อนเลยไปหายตัวยังหมดยังหมดยัง เฮ้ยหมดแล้ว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 จัดไปครับ ติดติดทุกเม็ด <laughs> โอ้ยเหนื่อยใจนี่นี่เรามีเมาเลอร์คอยช่วยเฟย โอ้โหมันอ้อมมาข้างหลังมันตลบหลังเรามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายตัวครับ จัดมาดิจัดไปครับ แฟบ แลกกันไป ไปไปไปครับตัวนี้ครับ เราจะต้อง จัดการตัวนี้เลย มา ฟาบอ้าวเขาอยู่ในอุโมงค์เหรอ ว้ายโอ้ยปืนโค้งโอ้โห ล็อกด้วย โคตรแสบเลยวะฮะ ล็อกนานซะด้วยนะ ฮะ ไม่นานรอดแล้วล่ะอ่ะซะหน่อยเผื่อเผื่อได้ เฮ้ยนูโอครับ จัดครับ ฟาบนี่ไงแทบหมดป่ะแทบหมดป่ะจ่าไปอีกล่วงเซตเนี้ยล่วงปึ๊บล่วงนี่ไงนี่ไง อ้าวเอาไปครับผม ตัวอะไรเอ่ยฟึบ นี่ <laughs> double kill เฮ้ยเห็นแวบๆตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้ครับห้าร้อยเมตรครับ ด่านนี้แสบมากเลยขอบอก ไอ้ตัวนู้นครับตัวนู้นครับเฮ้ยไครซิสเหรอไม่ใช่แบ็คลิโอเล่ครับ เราห้ากระบอกเลยนะฟึบ ล่วงไปล่วงไปอ่ะไปอีกชุดหนึ่งครับไปอีกชุดหนึ่งครับ เสร็จ triple kill โอ้โหเฮ้ยไอตัวสูงๆนี่อะไรเนี่ย อ่ะซ้ำครับผมมันยังมันคงไม่ถึงพื้นแล้วมั้งน่ะนั่นไงจริงๆด้วย เฮ้ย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 โอโรจิครับ แอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยมันหายตัวนานด้วยนะ ฟึบ เสร็จป่ะนี่ไงแรมเพจจ้าโอ้โห <laughs> เราทำอะไรอยู่ด้วยกันเดี๋ยวก่อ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 น ฝั่งนี้เข้ามากันบึ้มบ้ามเลยว่ะ อืมตัวนี้ครับล็อกเป้าไว้ก่อนนะ โอเค ติดป่ะติดหมดเลย ยานแม่ซ้ำก่อนครับ นั่นไงบลายอีกโอ้โห ชีวิต เร็ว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 เลยส่งไปส่งให้ไป Delivery ถึงตัว <laughs> หายตัวก่อนครับผม เอาไปจ้ะ นูโอไลโอนี่ไงนี่ไงมันโดนเฉียวๆไงมันไม่ได้โดนทุกเม็ดไงเพราะมันเร็ว ปึ๊บเฮ้ยมันเด้งเรื่อยอีกแล้วอ่ะงั้นเอาตัวข้างบนก่อนไหม ไปครับหายตัวก่อนครับเฮ้ยไอ้โจ๊กเกือบไปไหมล่ะม่อน เคเค โอ้โว้โว้อ้าวโดนสิจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะ เฮ้ยมันเด้งดีว่ะเด้งเด้งเลือดดีมากอ่ะ ฟึบนานเกือบหมดแต่ว่ามันก็เด้งกลับมาได้เหมือนเดิมเลยอ่ะ เฮ้ยเวอร์วังเอ๊ะเหมือนมีใครมาใกล้ๆเฉินโลครับ โอ้โห โอ้เร็ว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  เสร็จโอ้โหเกือบโอ้โหยันแม่นี่แหละปัญหาเลยสายแคมป์สายอะไรเงี้ยต้องระวังยันแม่เลยเนี่ย โอ้ย เอาจังวุ้ยฮะ <laughs> รู้ว่าหัวร้อนใส่เรานะ หายตัวก่อนครับหิวเลือดก่อน อือหือ หิวเลือดก็กระปิดกระปอยเหลือเกินปืนก็แตกเหลือแค่สี่ครับ ลูชาดออีกไอ้เฮ้ยเนี่ยไอ้นูโอเนี่ย มันยังจ้องเราอยู่ป่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะมีตาทิพย์เปล่าวะ ไม่มีนะ ไอ้ตัวนี้ไม่รู้ว่ะ ไปครับเอาเสาก่อน โอ้โหมาแล้วสวยแล้วไม่ทันแล้วม่อนม่อนม่อนล่วงแน่ โอเคเราเพนครับ <laughs> ถ้าเพนเลยจ้า ไม่ต้องสืบ ปืนแตกปืนแตกขาเจ็บอุ้ยล้อแตกยางแตกเหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันแน่บักโจ๊กบักโจ๊ก เสร็จป่ะอ้าวเฮ้ย จังหวะไม่ได้กันเหรอ โอ้โห เสร็จพี่หัว <laughs> จัดไปครับ อ้าวเปลี่ยนตัวซะงั้น หายตัวก่อนครับเรียบร้อยยันแม่ซ้ำครับแล้วก็กระหน่ำด้วยนี่ครับปุ๊บ เสร็จไปคนนึงวู้เฮ้ยอะไรกระโดดกระโดดอยู่ข้างบน อ่ะส่งไปให้ครับผม โอ้ยันแม่เหรอ โอ้ my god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  หายตัวก่อนครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยข้างหลังสกายลอสว่ะ โอเคเอาเสาก่อนใส่สกายลอสมันป่วนป่วน เออ โอเค นั่นไงนั่นไง มันจ้องมันจ้องเว้ยมันจ้องเว้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเราเหรอยิงเราเหรอมีตาทิพย์ซะงั้น จบเลย กลับมาลงจอดแล้วครับผมโอ้โหเฮ้ยอาวุธประเภทนี้เล่นมันและแน่นอนว่ามันสร้างความหัวร้อนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ <laughs> เราอยู่แนวหลังศัตรูแหวกกองหน้ากองกลางกองหลังมาซัด goalkeeper อย่างเราอือหือเจ็บปวดมากๆก็อย่างว่าคือถ้าเกิดเราโดนเลยเราก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน <laughs> คือมันเป็นอาวุธที่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในอุโมงค์อะยังไงก็โดนเว้ยจะโดนมากโดนน้อยยังไงยังไงก็โดนหัวร้อนมากๆอ่ะและตัว limited พิเศษตัวนี้ครับผมมันมีแสงแบบวีบวีบเป็นทรอนสวยมากแต่ส่วนตัวผม สีมันแบบดูมันมืดๆไปหน่อยเอาจริงๆถ้าเกิดตัวธรรมดาอะไรมีลูกเล่นอะไรแบบแบบนี้เฮ้ยก็น่าสนใจนะแต่ตัว limited เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ไง มันก็ต้องใช้นิดนึง แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้า Ravager ที่ใช้ blast ตัวนี้ก็มาคุยกันได้นะปวดหรือเปล่า <laughs> สำหรับวันนี้ผมและ Ravager ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย